สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PROUD Channel วันนี้กลับมาพบกับ PROUD Channel อีกครั้ง พราวกลับมาพร้อมกับการรีวิวหนังสือนิทานอีสปที่พราวเพิ่งสั่งซื้อมานะคะ โดยหนังสือนิทานเล่มนี้เนี่ยมีความพิเศษคือ หนังสือเล่มนี้จะมีนิทาน2ภาษานะคะ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ซึ่งรวมทั้งหมดนี้มีทั้งหมด 50 เรื่องนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ยังมีการสแกน QR code เพื่อที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอ นิทานภาษาอังกฤษต่างๆนะคะ ฟรีด้วยค่ะ นอกจากจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วยังมีเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ โดยทุกคลิปของเขาเนี่ยจะมีการเขียนซับไตเติลไว้ด้านล่างด้วยนะคะ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์ MIS นะคะสำหรับใครที่สนใจซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์ MIS นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.misbok.com นะคะ โดยในการสั่งซื้อออนไลน์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ของหนังสือของสำนักพิมพ์นี้โดยเฉพาะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อใน Lazada ใน Shopee ได้ค่ะ เปิดมาที่หน้าคำนำนะคะ มีการตกแต่งที่สวยงาม ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพัฒนาแล้วก็เขียนมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะนะคะ ก็เลยจะมีภาพประกอบที่จะมีความสวยงามและดึงดูดใจค่ะ โดยฟอนต์ที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยนะคะ ส่วนในการสแกน QR code เพื่อที่จะเข้ารับชมแอนิเมชันเนี่ย เราสามารถสแกนได้มีทั้ง QR code ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คลิปวิดีโอภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย โดยจะอยู่ในนิทานเรื่องต่างๆนะคะ จะเขียนพร้อมกับอยู่ตรงหัวเรื่องนะคะ โดยคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเนี่ยจะเป็นเสียงประกอบจากเจ้าของภาษาโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสำเนียงการออกเสียงคำอะไรพวกนี้สามารถมั่นใจได้เลยค่ะว่าถูกต้อง 100% นะคะ พร้อมเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย เพราะฉะนั้นรับชมกันได้ไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ ส่วนในด้านสารบัญนี่นะคะ รวมไว้ทั้งหมด 50 เรื่องเลย สามารถอ่านได้จุใจเลยนะคะ ได้หลายวัน จะอ่านก่อนนอนหรือว่าอ่านในแต่ละวันก็ได้นะคะ ฝึกภาษาอังกฤษ นอกจากนี้เขายังคัดคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ในการนำมาเขียนเรียบเรียงด้วย เพราะฉะนั้นหากใครที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษหรือมีความสนใจภาษาอังกฤษเป็นพิเศษ สามารถซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเรื่องนะคะ เขาจะมีชื่อเรื่องพร้อมกับ QR code อันนี้นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น QR code คลิปภาษาไทย ฝั่งซ้ายจะเป็นคลิปภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีภาพประกอบสวยงามนะคะ ดึงดูด น่าดึงดูด หนังสือนิทานเล่มนี้นะคะ เป็นนิทานอีสปเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี คติสอนใจนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย แล้วก็จะมี vocabulary นะคะคำศัพท์ง่ายๆ บอกด้วยนะคะว่าเป็นคำประเภทไหน เช่นว่าเป็น verb เป็น noun อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหากทุกคนต้องการนำมาใช้ก็สามารถอ่านแล้วก็รู้ได้เลยว่าเราจะเอาคำนี้มาใช้ เป็นหน้าที่อะไรในประโยคนะคะ ทำหน้าที่อะไรในประโยคนั่นเอง ในหนังสือเล่มนี้นะคะมีการใช้คำศัพท์ในระดับที่ง่ายจนถึงว่า ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้พบเจอใน ชีวิตประจำวันนะคะเขาก็จะเขียนมาให้ อย่างเช่นหลายคำนะคะที่อาจจะเป็นคำศัพท์ที่เขาไม่เรียกว่าเป็นคำศัพท์พื้นฐานสำหรับเด็กนะคะ ก็อาจจะเป็นในระดับ ประถมปลายนะคะ ส่วนในเนื้อเรื่องนิทานอีสปในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาจะมีการเน้นตัวหนังสือที่เขาใส่มาเป็นคำศัพท์ vocabulary เพิ่มเติมนะคะโดยจะใช้เป็นตัวหนังสือสีแดงเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าอ๋อคำนี้นะมีคำแปลตรงนี้ เขาเน้นคำนี้นะคำนี้เป็นคำศัพท์ที่เราจะพบเจอได้บ่อยนะคะ ก็เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับการฝึกภาษาอังกฤษนะคะการนั้นฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องออกเสียงนะคะเพราะฉะนั้นการอ่านนิทานอะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยอย่างมากเลยค่ะ แถมเขายังมีการใส่ข้อคิดคติสอนใจที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก็ถือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับการอ่านนิทานอีสปนะคะ และพราวรับรองได้เลยนะคะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยถึงจะเป็นการอ่านหนังสือนิทานอะไรพวกนี้นะคะเขามีภาพประกอบที่ทั้งสวยงามแล้วก็ชัดเจนนะ สีสวยนะคะ สามารถอ่านแล้วไม่มีวันเบื่อแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจซื้อหนังสือนิทานเล่มนี้นะคะสามารถเข้าไปซื้อได้ในเว็บไซต์ออนไลน์นะคะโดยจะเป็นเว็บไซต์ของทางสำนักพิมพ์นี้หรือจะเข้าไปใน Lazada ก็ได้นะคะโดยการ search ชื่อนี้ได้เลยค่ะนิทานอีสปก่อนนอน50เรื่องนะคะ ต้องเป็นหน้าปกแบบนี้เท่านั้นนะคะเป็นของสำนักพิมพ์ MIS ค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะเป็นหนังสือเขาบอกว่าเขาเขียนไว้ว่ามันเป็นมิติใหม่ของหนังสือนิทานนะคะคือเป็นหนังสือพูดได้โดยถ้าเกิดต้องการนะเราก็ต้องซื้อใช้ร่วมกับปากกา MIS Talking Pen ค่ะโดยจะเป็นของสำนักพิมพ์นี้นะคะ อันนี้พราวคิดว่าเราน่าจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ทางการของ สำนักพิมพ์นี้นะคะเราถึงจะหาซื้อได้ ส่วนใน Lazada ทุกคนต้องไปหาของ Account Official นะคะ ไม่งั้นอาจจะ ถูกโดนโกงก็ได้นะคะ เขาจะมีเว็บไซต์ Official โดยการที่เขาจะมีการลดราคานะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆ ผ่านทางออนไลน์นะคะ สำหรับใครที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษต้องฝึกออกเสียง อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องรู้จักคำศัพท์เยอะๆนะคะ ส่วนในหนังสือนิทานเล่มนี้ที่มีทั้ง 50 เรื่องเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในซีรีส์นิทานอีสปตอนต่อๆไปนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พราวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย